แฟนพันธุ์แท้พี
แฟนพันธุ์แท้พี
ทีเอส
ที เอส
ข้อที่หนึ่งครับ ขอ line up ทีม เอียรีนา
คือมึงไม่รู้ไง เจคอบไปแล้วหนึ่งหนูลินไปแล้วสองใครอีกพูดไป
เลลิก
อีกคนนึง
คนใหม่ไม่รู้
เลยก็พูดชื่อไปดิที่เรารู้อะ
ลาซูรี่
อะอะไรนะ
โค้ชไงลาซูรี่ไง
อ่ะ นับก็นับ
ไม่ตอบครับ
เอามึงตอบได้เอามึงเอาเดี๋ยวมึงตอบได้มึงก็เอาเอา
เจคอบครับ
นูริน
เลลิกโอบอนครับ
ถูกต้องครับ
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะเขาประกาศแล้วเหรอ
ข้อที่สองนะครับ
เต็ม
ขอ line up ทีม
เฮ้ยหักหักอย่างนี้หักไหมหักเอ้าหักนะถือว่ากดก่อน
ขอโทษขอโทษขอโทษมึงรีเฟกไปไปเปล่า
ถ้ามีทีหักถ้ามีทีหัก
ข้อที่สองนะครับ ขอ line up ทีม เอส ดับเบิลยู ครับ
กูก่อน
กูกดแล้ว
เอาอย่างเงี้ยเอามือจับหู
อุ๊ยปุ๊บจับหู
โอ้โหกว่าจะยกขึ้น
เฮ้ย
เดี๋ยวนะครับ ขอ line up ทีม เอฟ ดับเบิลยู ครับ ไม่ไม่กระดิ่งกระดิ่ง
เอ้าอ่ะกูกดก่อนแล้ว ก็
ไม่ได้เรื่องอ่ะ
ซิกแซก
คุณเซี่
อ่ะ
เล
อ่ะ
บานาน่าวัน
สองหนึ่งเริ่มหาเลย
เอ ดี เค ดาว
กดจริง
ไม่รู้
กดจริง ตอบตอบ
ไม่รู้
ตอบมึงตอบอะไรเมื่อกี้มันตอบมันตอบอะไร
เอ ที เค
เออ
ไหนถูกไหม ถูกต้องครับ
แล้วไม่กดกระดิ่งตอบว่า
เออ ลืมไปเลยไปเลย
กู กูว่าเหมือนกูไอ้ทำเยอะ
มึงยิ้มดิยิ้ม
สามสองหนึ่งเริ่มครับอ่านหน้า
ฟอเรสเกมมิ่ง
ผิดครับ
กูรู้แล้วตอบอีกแล้วป่ะพี่ เอียน่ะ
ครับ
บุรีรัมย์ครับ
ผิดครับ
เฮ้ย
โมโหเลยอืม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่รู้อีกเหรอเฮ้ยเอาเลยกูรู้แล้วกูรู้แล้ว เฮ้ย
ฟุก
ตัวตัว
ฟุกทำได้ดีฟุก
ที เอส เค เขาต้องการเกมมิ่ง
ถูกต้องครับ
โอ้ย
ต้องงี้ดิวะโน่โคตรเหมือนอ่ะอ่ะไอโน่โคตรเหมือน
มีหลายหน้า
พูดของมึงดิ จะให้เพื่อนจะได้แต้มยังไง
คืออะไร
สามสองหนึ่งเริ่มครับอ่านมา
ฟุกสู้ๆเลยเว้ยมันซวยจริงว่ะ
ดอก
เฮ้ย
ยูฟิเลีย
เฮ้ย
เฮ้ย
ถูกต้องครับ
กูไม่เคยเห็นโลโก้อ่ะ
ไอ้กูกูเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกเหมือนกัน
มึงรู้ได้ไง
ว่าอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยมึงรู้ได้ไง
ไม่บอก
อะไรวะ
และทีมที่ชนะคือทีมสีน้ำเงิน
เฮ้ยไอ้จอกไอ้อ้วนจอก
พูดมากเหรอพูดมากเหรอพูดมากเหรอ
เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฟุกมันออกได้เหรอช็อตเนี้ย เออ ฝากเชียร์ทีมพนมมือ Attacker ด้วยนะครับผม จะทำผลงานให้ดีที่สุดครับผมให้ทุกคนพอใจนะครับถึงว่าไม่รู้แต่ว่ามีคนเชียร์ผมเชื่ออย่างนั้นตอบครับทุกคน
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับ